โอ้ นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ เฮ้ย แกตาย โอ้ ในที่สุดก็จัดการได้แล้ว นี่นายเป็นใครอะ อ๋อ นี่ฉันต้องถามนายมากกว่านะนี่ นายเป็นใครเนี่ย ฉันเป็นไซตามะนะ ฉันโผล่มาจากอนิเมะชื่อดัง เอาเป็นว่าฉันเป็นหุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อมาต่อกรกับปรสิตที่มันได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ทำให้มนุษย์ของเราน่ะกลายเป็นปรสิต เข้าใจไหม โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ทำไมกูล้มเนี่ย โอ้ย เพราะฉะนั้น ถ้างั้นฉันขอช่วยด้วยได้ไหม โอ้ ได้สิ นายไปได้เลย ที่สำนักงานใหญ่ๆ ตรงนั้นน่ะ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอเค ได้เลย เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้ ดูจากสภาพน่าจะตายคาที่ สวัสดีครับ รับการจัดการปรสิตเพิ่มไหมครับ นี่คุณเป็นใครอะครับ ผมคือ
มนุษย์
คนที่มาจากอนิเมะชื่อดัง มีชื่อว่าไซตามะครับ โอ้ รับ รับ รับครับ รับครับ ว่าแต่คุณมีความสามารถอะไรครับ หมัดเดียวจอดครับ หมัดเดียวจอดอะครับ จากเปล่าหมัดเดียวจอดอะครับ โอ้ ผมไม่เชื่อหรอกครับ คุณต้องสาธิตให้ผมดูก่อนนะครับ หมัดเดียวจอดยังไงเหรอครับ โอ้ย ไม่เข้าใจเลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ พาผมไปสาธิตได้เลย ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาสาธิต นี่ครับ คุณต้องสู้กับปรสิตตัวนี้ครับ โอ้ ได้เลยครับ อีซี่มาก อีซี่ตรงไหนครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ ชุ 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 เห็นไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ ว้า มันระเบิด โอ้โห ความสามารถของคุณนี่ไม่ได้โกหกจริงๆ เลยครับ มันเยี่ยมยอดมากเลย แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมคือไซตามะ โอเคครับ โอเค เริ่มงานได้เลยครับ พรุ่งนี้นะครับ โอ้ ได้เลยครับ โบ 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 ครับ โบ เปิดครับ โบ คุณไซตามะ เปิดครับ เปิดครับ ผมบอกให้คุณเปิดนะครับ แต่คุณไม่เปิด คุณไซตามะ ทำงานครับ โอ้ ได้เลยครับ ได้เลยครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อนนะครับ รีบไปเลยครับ รีบไปเลย โอ้ย โอ้ ตกเก้า นั่นมัน นี่งานวันแรก นั่นมัน ใช่ไหมนะ ปรสิต เยสุส เยสุส ฝ่าดมดม เยสุส ฝ่าดมดม นี่ โอ้ เฮ้ย หนูนี่ อี แกต้องตาย เฮ้ย แกตาย โอ้ ตายว่ะ น้อยเนี่ย แกฆ่าเพื่อนฉันเหรอ เฮ้ย ไอ้หัวโล้นๆ เนี่ย อ๋อ แกบังอาจมาว่าฉันหัวโล้นเหรอ นี่ฆ่าแก เอาแล้วฉันจะต่อยแกนะบัดนี้ อี ระเบิดไปซะ โอ้ เร็ว เฮ้ย บังอาจมาว่าฉันหัวโล้น อย่างกับนายหัวมีผมนะ นายก็หัวโล้นเหมือนกันนั่น อีดไปแปะ ฮะ นี่มันระเบิดนี่นะ โอ้ ทำไมพวกมันวางดักหน้าดักหลังแบบนี้เนี่ย โอ้ ฉันจะทำยังไงเนี่ย โอ้ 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 เฮ้ย น้อยนี่แก ไซตามะ มาเอาจริง
เหลือมหลายเด้อ
นายยอดเยี่ยมมากเลยไซตามะ ฉันถึงกับต้องตบมือให้เลยนะ ครับผมก็ไม่ได้เก่งปานนั้นนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยโลกของเราไว้ ปรสิตเสียชีวิตมามากเลย ก็ไม่เป็นไรครับ